สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Terra Thai Siam ค่ะ วันนี้ทางช่องมีเรื่องที่เขมรเตรียมเปิดตัวหนังสือเรื่องชุดประจำชาติมาฝากค่ะ ก่อนไปรับชมด้วยกันฝากกดติดตามช่อง Terra Thai Siam ด้วยค่ะ เพื่อว่าท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจจากทางช่อง เขมรกำลังเตรียมเปิดตัวหนังสือเกี่ยวกับการแต่งกายของคนชนชาติเขมรสมัยต่างๆค่ะ ทางข่าวที่รายงานไม่ได้บอกนะคะว่าชุดที่อยู่ในหนังสือคือชุดประจำชาติ แต่ช่อง Terra Thai Siam เชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นช่องทางให้เขมรนำชุดไทยแบบต่างๆไปใช้ได้แบบฉันไม่แคร์ โดยอ้างว่าเป็นชุดประจำชาติ และอ้างอิงจากหนังสือเล่มดังกล่าว และตอนนี้ก็ใส่แบบไม่แคร์อยู่แล้วนะคะ หน่วยงานที่เป็นแม่งานในการจัดทำหนังสือเล่มนี้ เมื่อเทียบกับของไทยก็คือสำนักงานราชบัณฑิตยสภาค่ะ โดยคณะกรรมการที่จัดทำหนังสือจะนำเสนอชุดที่คนเขมรในสมัยก่อนใส่ เขาเลือกมา สิบ สมัยด้วยกันค่ะ และจะมีการจัดทำพิพิธภัณฑ์การแต่งกายของคนเขมรทำนอง พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถด้วยค่ะ หนึ่งในคณะกรรมการที่จัดทำหนังสือเล่มนี้ ดอกเตอร์บัตสมิธบอกว่า โครงการนี้ทีมนักวิจัยใช้เวลาศึกษาเครื่องแต่งกายของคนชาติพันธุ์เขมรตลอดช่วง สอง ปีที่ผ่านมา และคาดว่าจะเปิดตัวหนังสือได้ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ เขาบอกว่ามีข้อมูลเยอะมาก หนังสือหนา สองพันเจ็ดร้อยเจ็ด หน้า และแบ่งเป็น สอง เล่ม โดยจะแสดงชุดต่างๆ เจ็ดร้อยเก้า แบบค่ะ จาก สิบ สมัยด้วยกัน คือสมัยนกพนมหรือฟูนัน เจนละ อังกอร์ จตุมุข ละแวก อุดง สมัยอาณานิคมฝรั่งเศส สมัยสังคมราษฎรนิยม สมัยสาธารณรัฐเขมร และสมัยเขมรแดง โดยในสมัยฟูนันที่คนเขมรเรียกว่านกพนมมี สิบสอง แบบ สมัยเจนละมี เก้า สมัยอังกอร์ สองร้อยแปดสิบเอ็ด แบบ จตุมุข สิบแปด แบบ ละแวก สิบสอง อุดง หนึ่งร้อยสิบเก้า สมัยอาณานิคมฝรั่งเศส สองร้อยยี่สิบสาม แบบ สมัยสังคมราษฎรนิยม เก้า แบบ สมัยสาธารณรัฐเขมร ยี่สิบ แบบ และสมัยเขมรแดง หก แบบ ทั้งหมด เจ็ดร้อยเก้า แบบค่ะ ทางฝ่ายจัดทำยังคุยต่อด้วยว่านี่เลือกมาเฉพาะชุดที่มีลักษณะเด่นๆในแต่ละยุคเท่านั้น ชุดแบบไหนที่คล้ายกันไม่เอามาลงในหนังสือ คือพูดทำนองว่าที่จริงมีมากกว่า เจ็ดร้อยเก้า แบบอีกค่ะ ทีมงานยังบอกได้ว่า ลงพื้นที่ไปทุกจังหวัดและทุกเมือง ไปตามวัดพิพิธภัณฑ์เจดีย์ ศึกษาจากเอกสารโบราณคุยกับคนเฒ่าคนแก่ เพื่อนำข้อมูลเรื่องการแต่งกายมาใช้ในการจัดทำหนังสือเล่มนี้ ทางช่อง Terra Thai Siam เชื่อว่าชุดที่อยู่ในหนังสือจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับชุดไทยมากค่ะ ยุคสมัยต่างๆที่คนจัดทำหนังสือนำมาอ้างอิงเป็นช่วงที่เกี่ยวข้องกับไทยมาตลอดโดยเฉพาะตั้งแต่สมัยจตุมุขของเขมรเป็นต้นมาจะมีความคล้ายคลึงกับชุดไทย เขมรไม่เคยยอมรับว่าตกอยู่ใต้อานัตอยุธยาจนถึงต้นรัตนโกสินทร์และได้รับอิทธิพลเรื่องการแต่งกายมาจากไทย ดูจากการกำหนดยุคต่างๆในประวัติศาสตร์ของเขมร คนระดับผู้นำของเขมรอย่างนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันและครอบครัวก็ใส่ชุดไทยออกมาโชว์แล้วนะคะ อดีตสตรีหมายเลขหนึ่งก็ใส่ค่ะ เวทีประกวดนางงามก็ใส่ คนเขมรเองก็เคลมอยู่ทุกวันค่ะว่าเป็นชุดของเขา การบิดเบือนข้อมูลที่ทำกันอย่างแนบเนียนเท่ากับปูทางไว้แล้วว่า ชุดไทยที่เป็นชุดประจำชาตินั้นเขมรเตรียมเคลมแน่นอนแล้วค่ะ การออกหนังสือเท่ากับเป็นการอ้างอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์และติดตามช่อง Terra Thai Siam ด้วยค่ะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ